ต้องขอสวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการลุยดิบครับ ในวันนี้ผมจะมาพูดถึงสถานการณ์ที่ตอนนี้ก็ได้สร้างความวิตกกังวลให้กับคนในพื้นที่จังหวัดพัทลุงครับ เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้มีการร้องขอความช่วยเหลือมานะครับว่าช่วยมาดำเนินการแก้ปัญหานี้ให้หน่อย เนื่องจากว่ามีผู้ถูกงูจงอางกัดจนเสียชีวิตครับ เราก็พยายามสอบถามนะครับว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง ก็พบว่ามีชายคนหนึ่งนะครับเขาก็มีการเข้าไปหาเก็บผักนะครับ ซึ่งเขาก็ดำเนินชีวิตแบบนี้ทุกวันอยู่แล้วนะครับบังเอิญวันนั้นเนี่ยมันเกิดความผิดปกติเกิดขึ้น ก็คือตั้งแต่กลางวันจนถึงเย็นเนี่ย ก็ไม่มีวี่แววว่าเขาจะกลับมานะครับจนสุดท้ายคนที่บ้านแล้วก็ครอบครัวเนี่ยต้องระดมคนกันออกตามหา แล้วก็ไปพบร่างของเขานะครับในลักษณะที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับอยู่บริเวณใกล้ๆริมน้ำแล้วก็พื้นที่ตรงนั้นก็มีร่องรอยการต่อสู้กับอะไรสักอย่าง นะครับพอมีการทำการตรวจสอบนะครับบริเวณร่างของผู้เสียชีวิตก็พบว่ามีร่องรอยบาดแผลนะครับตรงบริเวณช่วงคอ นะครับแล้วก็มีเลือดไหลออกมา ก็เลยทำการส่งร่างผู้เสียชีวิตเนี่ยไปทำการชันสูตรนะครับแล้วก็ได้รับการวินิจฉัยมาว่าเสียชีวิตเพราะถูกสัตว์มีพิษกัดนะครับพอได้รับการวินิจฉัยดังนั้นนะครับชาวบ้านแถวนั้นก็มาระดมความเห็นกันว่าสิ่งใดคือสิ่งที่กัดชายผู้นี้จนเสียชีวิตนะครับและสุดท้ายก็ได้ข้อสรุปมาว่ามีโอกาสสูงที่น่าจะเป็นงูจงอางหรือว่าบองหลานั่นเองครับ เพราะว่ารอบๆนั้นนะครับมีคนพบเห็นงูจงอางเลื้อยผ่านไปผ่านมาอยู่ตลอดนะครับแล้วก็ประกอบกับบาดแผลที่ถูกกัดอยู่สูงนะครับเป็นรูคล้ายๆกับเป็นเขี้ยวสองเขี้ยวนะครับทุกคนก็เลยลงความเห็นว่าน่าจะเป็นงูจงอางแล้วก็ได้ทำการร้องขอความช่วยเหลือนะครับไปยังเพจนิคไวไลและก็อสรพิษวิทยา ซึ่งตอนนี้นะครับเราก็ส่งเจ้าหน้าที่นะครับทีมอสรพิษวิทยาภาคใต้ให้เข้าไปดำเนินการ เหตุการณ์จะเป็นยังไงนะครับรับชมมาพร้อมกันได้เลยครับ
สันนิษฐานว่าตอนแกคนโดนกัดโดนกี่โมงคนคนแกถูกกัด
ตอนคำแล้วตอนป้าต้องมาเจ็ดตัวเลย
อ่าอ่าอ่าซึ่ง
แต่เป็นเอ็นลอยเกี้ยว
เห็นในรอยเคี้ยวใจไหมอ่า
เอ็นลอยเกี้ยวในกลางคอครับ นี่มาถึงจุดเนี่ยจุดเกิดเหตุ
อ๋อแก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 เดินเวียนทางควายซากควายนูใช่ไหมไม่ใช่
ครับ ตรงเนี้ยนะครับแต่จุดเกิดเหตุเนี่ย
ครับครับ อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าเข้าไปดูที่จุดเกิดเหตุ
ครับ ผู้ตายจะตายอยู่ที่ใน ในท่าครับ จะนั่นจะล้นไปตายอยู่ที่ในท่าที่ลงมาพบมันครับ
ริมสระใช่ไหม
ครับ
เนี่ยอ้างไปประมาณริมริมริมมันครับริมท่าอ้างไปประมาณทั้งเม็ดได้แต่ก็เนี่ยแต่นี่คือจุดจุดเดี๋ยวเดี๋ยวมันเนียนอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลอย
อืม
มันสาบลอยเลยนะมันลอยการต่อสู้ลอยเลย
ต้องขออธิบายให้ทุกท่านได้เข้าใจว่าเวลามีคนร้องขอความช่วยเหลือมาเนี่ยแล้วเราส่งทีมไปดำเนินการเนี่ยถ้าเหตุการณ์นะครับมันเพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆเนี่ยโอกาสในการที่เราจะจับงูสำเร็จเนี่ยมันก็จะมีสูงนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเหตุการณ์เนี่ยผ่านไปหลายวันแล้วนะครับโอกาสก็จะลดน้อยลงตามกาลเวลาแต่ก็มีความเป็นไปได้เนื่องจากว่าถ้าเกิดว่างูอยู่แถวนั้นอยู่แล้วนะครับแล้วมันออกมาหากินเป็นประจำอยู่แล้วเราก็จะสามารถพบตัวแล้วก็สามารถที่จะดำเนินการจับให้ได้นะครับและปัจจัยที่ทำให้ชายคนนี้เสียชีวิตนะครับที่ชาวบ้านมองว่าน่าจะเป็นงูจงอางส่วนตัวผมแล้วนะครับก็คิดว่ามันน่าจะมีความเป็นไปได้สูงครับ ถามว่าทำไม หนึ่ง พื้นที่บริเวณนั้นเนี่ยมีคนพบงูจงอางอยู่บ่อยครั้งอยู่แล้วเรียกได้ว่าเป็นถิ่นการหากินของงูจงอางเลยนะครับชาวบ้านบอกว่าเห็นเช้าเห็นเย็นนะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับที่เรานำมาประกอบการพิจารณา สอง บาดแผลที่กัดนะครับอยู่สูงมากสูงถึงบริเวณตรงช่วงคอ นะครับซึ่งงูที่สามารถกัดได้สูงขนาดนี้นี่ก็ไม่ค่อยมีงูอะไรครับนอกจากงูจงอางครับ แต่ถามว่าวิธีการกัดของเขาเนี่ยเขาจะทำการชูคอสูงท่วมหัวเราแล้วกัดเราลงมาดั่งความเชื่อตำนานจริงหรือเปล่า ตรงนี้ต้องบอกว่าน่าจะไม่ใช่แบบนั้นนะครับแต่จะเกิดจากเหตุการณ์ในแต่ละบริบทแวดล้อมมากกว่าเช่น ในกรณีที่งูจงอางเจอคนแล้วเลื้อยขึ้นต้นไม้คือจากประสบการณ์ส่วนตัวผมเนี่ยบางครั้งไปเจองูจงอางในป่านะครับคือเขาจะกลัวเราสิ่งแรกที่เขาจะทำก็คือการพยายามในการหลบหนีก็คือถ้าอยู่ห่างเราเนี่ยเขาจะพยายามเลื้อย นะครับส่วนมากก็จะเลื้อยหนีไปตามพื้นดินมุดเข้าซอกเข้าโพรงแต่กรณีที่ไม่มีซอกไม่มีโพรงเขาจะเลือกต้นไม้เป็นพื้นที่ที่ใช้ในการหลบภัย นะครับแล้วถ้าเมื่อไหร่ที่งูจงอางขึ้นต้นไม้เนี่ยเขาจะขึ้นไปแล้วก็ตั้งท่ารอนะครับก็คือเป็นการประเมินสถานการณ์ว่าเราจะเข้าไปหาเขาไหมแล้วถ้าเราไม่เห็นเนี่ยเราเดินเข้าไปในต้นไม้ที่เขาอยู่แน่นอนครับเขาจะมีการ ขู่นะครับเป็นการเตือนโดยการชูคอแผ่เบี้ยนะครับเพื่อเตือนเราไม่ให้เข้าใกล้แต่ถ้าเกิดว่าสายตาของเรานะครับวิสัยทัศน์ของเราเนี่ยมองแค่ไม่ได้มองบนมองแค่ข้างๆข้างล่างเนี่ยเราจะมองไม่เห็นเขาและพอเข้าไปในระยะที่โจมตีของงูเนี่ยเขาจะทำการฉกกัด ซึ่งในกรณีนี้นะครับก็จะมีเคสนะครับที่ถูกงูจงอางกัดบริเวณไหล่หรือคอในอดีตเนี่ยก็เคยมีมาบ่อยๆเพียงแต่ว่าผู้ถูกกัดเนี่ยอาจจะไม่ได้รอดชีวิตมาเล่าให้เราฟังว่ามันกัดอย่างไรถึงทำให้คนเข้าใจว่ามันชูคอสูงนะครับแล้วก็กัดสูงนั่นเอง อีกกรณีหนึ่งซึ่งผมสันนิษฐานว่าน่าจะมีความสอดคล้องกับเคสนี้มากที่สุด ก็คือกรณีที่มีการเรามีการนั่งลงนะครับนึกออกไหมครับว่าชายผู้นี้เนี่ยเขาเดินไปหาผักผักอยู่ที่ไหนอยู่ตามพื้นดินและในการหาผักนะครับก็ต้องมีการมองไปที่พื้นดินเจอผักก็ก้มลงไปเด็ดหรือไม่ก็นั่งเด็ด เป็นไปได้ไหมว่างูจงอางเนี่ยอาจจะอยู่แถวๆนั้นเลื้อยๆผ่านมา บังเอิญนะครับเลื้อยผ่านมามาเจอคนที่กำลังเคลื่อนไหวนะครับเก็บผักอยู่ ด้วยความตกใจก็เลยมีการเตือนโดยการชูคอแผ่แม่เบี้ย แต่ คนที่เก็บผักเนี่ยอาจจะไม่ได้มองอยู่อาจจะมองแค่ข้างล่าง นะครับแล้วก็มีการเคลื่อนไหวเป็นการกระตุ้นตลอดเวลาจนทำให้งูรู้สึกว่ากำลังถูกคุกคามและฉกกัดเข้ามาในที่สุดนะครับ ต้องบอกว่าการกัดครั้งนี้นะครับผู้ถูกกัดโชคไม่ดีอย่างมากเลยเพราะว่ามันมีตำแหน่งการกัดที่มีบาดแผลเนี่ยบาดแผลหนึ่งเนี่ยมันกัดเข้าตรงบริเวณเส้นเลือดดำพอดี ซึ่งแน่นอนครับมันทำให้พิษเนี่ยสามารถแพร่กระจายเข้าไปได้อย่างรวดเร็วในร่างกายของเรา และทำให้ผู้ถูกกัดเนี่ยเสียชีวิตได้อย่างรวดเร็วนะครับคือจากสภาพแวดล้อมนะบอกว่ามีการต่อสู้กันลองนึกภาพกันครับการต่อสู้กันเนี่ยมีการเคลื่อนไหวมีความตกใจ มันจะกระตุ้นนะครับทำให้พิษเนี่ยกระจายเข้าสู่ร่างกายได้เร็วขึ้นและสุดท้ายนะครับก็จะเกิดอาการหมดสตินะครับหรืออาจจะเสียชีวิตในเวลาอันรวดเร็วเลยก็ได้นะครับก็ต้องบอกว่าต้องขอแสดงความเสียใจเป็นอย่างสูงนะครับส่วนกรณีนะครับการดำเนินงานในครั้งนี้นะครับทางทีมอสรพิษภาคใต้ก็จะทำการประสานงานไปเรื่อยๆนะครับให้ชาวบ้านสบายใจได้